การสร้างข้อสอบในคลังข้อสอบนะคะ คลิกเลือกที่ Question Bank ตรงนี้ให้เราคลิกเป็น Question นะคะ ส่วนตรงนี้คือให้เราเลือกนะคะว่าเราจะสร้างข้อสอบไว้ในหมวดหมู่ใดค่ะ ในที่นี้จะทดลองเป็นสร้างไว้ในแบบทดสอบหลังเรียนบทที่หนึ่งค่ะ เมื่อเราเลือกหมวดหมู่แล้วให้เรามาคลิกที่ Create a new question ค่ะ เราจะสร้างเป็นแบบ multiple choice นะคะ Question name ตรงนี้นะคะก็คือให้เรานำคำถามมาใส่ค่ะ เมื่อเราใส่คำถามแล้วต่อไปเราก็จะมาใส่ choice หรือตัวเลือกตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ถ้าช้อยข้อไหนถูก ให้เรามาติ๊กข้างใต้ตรงนี้นะคะ เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เมื่อเราใส่โจทย์ และตัวเลือกครบแล้วนะคะ ให้เรามากดที่ Save ค่ะ เท่านี้นะคะ เราก็จะได้ข้อสอบที่เราสร้างเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ